ละครเป็นสื่อบันเทิงที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งในสังคมไทยที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลาย เพื่อให้ผู้ชมได้รับความบันเทิงและแง่คิด แต่อีกมุมหนึ่ง ละครมักจะนำเสนอภาพความรุนแรงที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า ละครส่งผลกระทบต่อสังคม เพราะละครชี้นำปัญหาสังคมจริง และเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบ ด้วยเหตุนี้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ได้จัดเวทีเสวนาหัวข้อ แนวปฏิบัติในการผลิตรายการละครสำหรับเด็กและสตรี เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ
ค่ะเราตั้งใจอยากจะเชิญชวนคนเขียนบทนะคะผู้กำกับแล้วก็คนทำละครทุกช่องเนี่ยมาคล้ายๆทำสัญญาใจแล้วก็ลงสัตยาบันร่วมกันเพื่อจะยกระดับนะคะคุณภาพและเนื้อหาของละคร โดยเฉพาะเรื่องที่มันอาจจะกระทบภาษาความรุนแรงเพศนะคะโดยเฉพาะผลิตซ้ำความคิดต่อผู้หญิง เราอยากที่จะให้มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าทุกช่องยินดีเนี่ยเราจะได้มาทำเวิร์กช็อปนะคะหากรอบหากติกาหรือว่าหาเนื้อหาใหม่ๆ ออกมาให้กับสังคมดูอะค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของงานเสวนาครั้งนี้นะครับเป้าประสงค์ก็คืออยากที่จะให้คนทำละครคนเขียนบทนะครับผู้กำกับเนี่ยลองมองดูบทบาทของตัวเองว่าจากเดิมที่เราทำละครเพื่อสะท้อนปัญหาสังคมนะครับต่อไปเนี่ยแนวมันจะเปลี่ยนนะครับก็คือการทำละครเพื่อสร้างสรรค์สังคม แล้วก็ทุกๆเรื่องเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีแนวปฏิบัติในการผลิตฉากที่มันมีความรุนแรงเรื่องเพศเรื่องภาษานะครับหรือว่าเรื่องอคติภาพตัวแทนนะครับที่เคยมีภาพในเชิงลบนะครับเหล่านี้เนี่ยผู้กำกับคนทำละครเนี่ยจะต้องมีนวัตกรรมใหม่นะครับนวัตกรรมใหม่ที่จะมาช่วยยกระดับภาพรวมของการทำละคร
การจัดเสวนาในครั้งนี้นับเป็นการสะท้อนความคิดของผู้ผลิตสื่อละคร ให้ได้ทบทวนแนวทางการผลิตรายการละครสำหรับเด็กและสตรีให้สร้างสรรค์ ในขณะที่ผู้ชมละครควรมีความรู้เท่าทันสื่อเช่นเดียวกัน ด้วยความปรารถนาดีจากกสทช.